เขินอะแบบไม่กล้าลงจากรถอะแบบ เชื่อว่าเจอจริงแล้วไม่ เงียบเลยอะปกติจะแบบว่ากล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
เอาไปเลยหาเขาดิ
ครับผมชอบความสดมาก ยินดีต้อนรับเข้าบ้านผม
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยวัยรุ่น CA นะครับ
พี่ CA แคลิฟอร์เนีย
ครับเท็กซัสนะครับผมเท็กซัสนะครับ
นะ พี่เท็กซัสเหรอแต่ผมมันโซแคลเท็กซัสผมอยากไปมานานเพราะว่าผมเป็นแฟน
ครับผม
MotoGP
อ่า
ผมอยากไป Circuit of America มาก
ที่ออสติน
ออสตินอยากไปพี่เคยไปยัง
ไปบ่อยครับโดนพี่ทีเจลากไปบ่อยเห็นบอกรู้จักกับพี่ทีเจใช่ไหมครับ
เหรอทีเจ คุณทีเจเขาหากินสบายเพราะว่าเขาเนี่ยเจาะเรื่องหมวกกันน็อก
อ่า
แบรนด์ KYT และเซ็นสัญญานักแข่ง
ครับผม
MotoGP ทั่วโลกด้วย
อ่า
ต้องบอกเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพ
ครับ
รักกันแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นไอดอลในเรื่องของแบบการตัดสินใจนะคนบ้าอะไรเลยอยู่จะไปอยู่อเมริกาก็ไปเลยว่ะน้องไอ
ครับ
เขิน
ซ์นี่มาจากอเมริกาเหมือนกันไหม
ใช่ใช่ครับนี่ผม
อ๋อ
หนูอยู่ลาสเวกัสหนูเคยอยู่ฮิวสตันแล้วก็ย้ายไปลาสเวกัส
import มาเลย
อ๋ออยู่เวกัส
ก่อน
อ่าใช่ครับ
จริงๆจริตแบบคนที่อยู่อเมริกาหรือเด็กอเมริกามันจะ easy going นะส่วนใหญ่แล้วแต่ถ้าอังกฤษเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่หรือว่าอะไรนะไม่ได้เปรียบเทียบแต่ว่าคนสองประเทศเนี่ยหมายความว่าเด็กที่เรียนนอกกลับมาพอมาอยู่ในสังคมคุยกันอะแม่งจะคนละ
อ่าใช่ครับ อ่า
character
เอ้ยจริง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 เจอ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 เหมือนกันเจอเหมือนกัน
พี่เข้าใจคำนี้ ไม่ได้คนละ character พี่อะไรนะน้องไม่อยู่พี่แกล้งเหรอ
ใช่ใช่ไอ้นั่ง
พี่แกล้งอ๋อ นี่ผมร่วมกับคนในช่องด้วยนะลายมาก
ไม่ได้บอกมันเลย
ไม่ได้บอกนะเดี๋ยวเนียนๆอันนี้เก็บลานเลย
ไม่ได้บอก มัน ภาพสวยมันภาพสวยมากตอนนี้มันวาดภาพสวยมาก
โอเคว่ามาเที่ยวพี่มาจากเท็กซัส
ยังไม่ได้ไปกิน Texas Chicken เลย
แต่แม่ งที่เท็กซัสบอกกูไม่มี Texas Chicken นะ
เขาใช้ชื่อว่า Church Chicken
อ๋อแต่ว่า formula เดียวกันสูตรเดียวกัน
แบรนด์เดียวกันเลยแต่ว่ามาเอเชียมันต้องเปลี่ยนเป็นเท็กซัสไม่ใช้ Church Chicken แล้วใครจะไปกินถูกไหม
ผมนึกว่า ก็ยังดีผมนึกว่าคนไทยแม่งก๊อป
อ๋อไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อปของจริงของจริงอันนี้เคยเจออยู่
อ๋อโอเค นะอันนี้รสนิยมก็อันนี้รสนิยม JDM เหมือนที่พี่ใช้ S 2000
ครับผม
สไตล์ clean clean ของพี่หรือพี่ใช้ Prelude ตอนนี้ที่พี่ปลุกซากขึ้นมา
ปลุกซาก
ผมเห็นตั้งแต่อีตาแบงค์ลงแล้ว
ใช่
พี่จีโร่แชนจะมารถไม่ได้ขับมากี่ปีนะ
12 13 ปีได้
มันไม่ผูเลยเหรอ
มัน
มันขับได้ใช่ป่ะแอร์เย็น
มันขับได้แอร์ไม่เย็นแล้ว
ไม่ก็ทำไงเราทำได้
ก็มีที่ผุแล้วก็เปลี่ยนไปตามสภาพครับ
ต้องบอกว่าอยู่เมืองไทยพี่ซ่อมรถขึ้นมาคันหนึ่งถูกกว่าอเมริกามาก
ถูกต้อง
ถ้าสมมติสภาพนี้เอาไปทำปั้นอเมริกาให้กลับมาใช้งี้ผมว่าแพงกว่า10 เท่านะพี่นะ
ถูกต้องครับ
ค่าแรงพวกมันแพง
ถูกต้องครับ
ถ้าทำเองได้ทำเองได้
ถูกต้อง
อันนี้ก็จะเป็น3ดอผมครับสไตล์แบบ clean clean แบบว่า
คันนี้ที่ไป Honda Face ป่ะครับ
ใช่ครับ Wireless Engine อันนี้สำนักเกรซจรันเป็นคนดูแลให้บีมน้องเกรซนี่เขาก็จะเป็นช่างที่ว่าเป็นช่างมือใหม่เอ้ยเป็นช่างยุคใหม่ที่เรียกว่าเก่ง
อ่า อืม
ไวแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยฮะกระท่อม Culture
อืม นี่กระท่อม Culture อันนี้คือชื่อช่องเลยป่ะครับ
ใช่อ่ะโนอันนี้เป็นชื่อคอนเซ็ปต์ครับ ช่องบีมคือบีมสรันยู
อ๋อคอนเซ็ปต์
Channel นี่แหละง่ายๆชื่อผม
บีมสลันยู Channel
เนี่ยฮะเบาะที่บีมจะให้พี่จิโร่ดู จริงๆ Prelude พี่น่าใส่นะเคฟแมนจัดให้พี่จิโร่หน่อยเด้เดี๋ยววันนี้ครับ ขออนุญาตพาคุณไอซ์นั่งรถหน่อย ทำไมคุณตาลอยอะผู้จัดการผม
ตาลอยมองเนื้อเลย
เรียกครับเรียกเก็บอันนี้ให้พี่หน่อย
ก็ เห็นว่าไอซ์ปื้มพี่บีมอยากเจอมากๆวันนี้ก็เลยพามาเดี๋ยวให้นั่งรถแบบสวีทสวีทกันรอบหนึ่ง
พี่พาหนูส่งโรงพยาบาลด้วยค่ะ
น้องไอซ์นั่งอยู่แป๊บหนึ่งหมวกหายไปไหนไม่รู้หัวปูอ้า โคตรมันเลย นี่คุณดีใจใช่ไหมคุณพาน้องมาเชือดเนี่ย เขาบอกว่ามาเต็มเลยเนี่ย ใส่เต็ม เกือบเกินหลายเกือบเกินหลายเรื่องเหมือนกันแต่ว่าคันนี้ถ้าให้ดีอ่ะผมต้องการเปลี่ยนเทอร์โบให้ response ดีกว่านี้เพราะตอนนี้ response มัน รายละเอียดมันน่าจะได้กว่านี้เพราะคันนี้ซีซีมันใหญ่ไง ดังนั้นเราควรจะเป็นเทอร์โบคู่ โอเคครับ
พี่ I'm not kidding. My soul left the body.
เป็นไง
วิญญาณออกจากร่างไปแล้วค่ะ เมื่อกี้อยู่ชั้นบน วิญญาณอยู่ชั้นบน นี่ปวด
ประทับใจไหมฮะ
มือสั่นมากอ่ะ
ดีใจที่ได้เจอพี่บีม
ดีใจมาก หนูเป็นแฟนพี่บีมตั้งแต่ป.3 อ่ะ
จริงกับป .3 เหรอ
ตั้งแต่ป.3
ผม
ดูมันพูดดิ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่น้องไอซ์
ก็หนูม.ปลาย
ตอนนี้ม.ปลายอยู่ ผมก็เหมือนกันผมมหาลัยครับผมเป็นรุ่นพี่น้องไอซ์ไม่กี่ปีเอง
หนูแบบแอบชอบพี่บีมตั้งแต่เด็กๆก็ชอบผลงานแบบที่ช่วงที่พี่แบบดังคู่กับพี่แพทภรัณยูช่วงนั้นอะตั้งแต่แบบนานมาก
โอเค ได้ขอบคุณมากๆนะน้องสาวนะยินดีครับยินดี
หนูชอบมากเลยอะขอบคุณ
thank you so much
ฟันขึ้นเลยฮะ
เดี๋ยวหยิบยินดี มีควันด้วยเหรอ
เนี่ยฟันออกเลย
เมฆควันมาจากไหนอะไม่มีควันหรอกครับเมื่อกี้เพลินต้องบอกว่าผมใช้ กำลังไอเสียเยอะครับบางทีอาจจะระบายไม่ทันเพราะคันนี้ผมจะไม่ทำให้
ครับ อ๋อ
ท่อมันโล่งครับคันนี้ผมต้องการไปไหนแล้วเงียบๆแต่ว่าหมกไง
อ้าว เงียบเงียบ
<laughs> พอเหยียบปุ๊บเห็นไหมเมื่อกี้มันไปได้เห็นไหมครับ
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะฮะ
ใช่
แม่ดุเดือดจริง นี่
ได้มาเช็คอินกับผมแล้ว อีเด
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ขอบคุณครับผม brother เดี๋ยวไปลงเรือกันดีกว่าพาไปดูวิถีชีวิตเลยนะ
หัวเกือบโดน
มัวแต่เดินถือกล้อง
หัวจะเดิน ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หวังว่าเรือคงแบบไม่ตีลังกาอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ คงแบบเมื่อกี้หนูลงจากรถมาแบบเวียนหัวมาก หกตลบหกตลบอย่างเงี้ย
เห็น
แล้วคือตั้
กรีด
<laughs> งกล้องไว้เมื่อกี้ก็คือไม่เห็นที่พี่ตั้ง GoPro ไว้ในรถอะ
อ๋อมันกิ้งตีลังกาเลยใช่ไหม
เออไม่ได้ต้องเอาจากโทรศัพท์
เดี๋ยวต้องไปดู footage เข้าห้องน้ำก่อนไหม
โหจากที่นั่งรถเมื่อกี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถตีลังกากับเรือได้หรือเปล่า ถ้ามีความสามารถนี่คือหนูไม่อยู่แล้วนะหนูกลับบ้านแล้ว
เหยียบล้อขึ้นนะฮึด
จริงพี่เขากำลังขอเก้าอี้อยู่แป๊บนึง
ได้ว่าไม่เป็นไรได้แหละเพราะคนอเมริกา
อ๋อตกลงเอาก็
พี่เขากำลังขอเก้าอี้อยู่แป๊บนึง
กลัวท่าไม่สวยอ๋อ
เดี๋ยวไม่สวย
อ๋ออยากขึ้นพังงาดพังงาด
อยากขึ้นพังงาดพังงาด พังงาดก็พังงาดอ่ะ
เฮ้ยไอ้ได้อยู่แล้วนี่ ไม่ต้องพึ่งเก้าอี้
เราก็ทำไม่ได้
ด้วยความที่ว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยขอใส่ชูชีพก่อนแล้วกัน
ใช่เลยพี่ถูกต้องมันคือความปลอดภัย
แล้วพี่บีมขับด้วยสองตัวเลยนะพี่จีโร่
จะได้ลอยฮะ อะไรเหรอ แม่งไปอ่านข่าวเองไม่อยากเดินเลยอะ ไอ้ในหูบอกว่าพี่เดี๋ยวเดินมามาร์กนี้อ่านกูขอยืนได้ไหม <laughs> กูขยับไม่ได้
ต้องอ่านทุกวันเลยไหมครับ
ผมอ่านพฤหัสศุกร์ครับแต่ว่าส่วนใหญ่คิวจันทร์ถึงศุกร์ได้เลยถ้าช่วงไหนไม่มีละครหรือหนัง
พฤหัสศุกร์ อ่า
แต่บางทีผมอ่านได้แค่นี้เพราะว่าเขาอยากให้อ่านเยอะแต่ว่าผมมีงานอื่นด้วยไง
อ่า
ผมมีละครมีหนังตอนนี้มี Netflix ซึ่งไปเล่น original ให้กับสโลวาเกียหนังสโลวักก็เดี๋ยวปีหน้าปีนี้แหละเดือน10ผมไปเปิดตัว
อ่า
premiere ที่ปรากที่เช็กรีพับลิกครับ
อืม
อันนี้ชื่อเรื่องว่า Love 2 ถ่ายที่เมืองไทยlet's say 70% 70% ที่นี่
จริงๆจริงๆตอนนี้มีโปรเจกต์หนัง
โปรเจกต์อะไรพี่ พี่เหรอทำหนังเหรอ
จริงๆเป็นของพี่ผู้กำกับชื่อพี่วิทย์
ฮ่าฮ่า
แล้วเขามีโปรเจกต์จะทำหนังรถซิ่งในไทย
เฮ้ยเอาดิเหมือนพี่พีททองเจือทำแต่ก่อนนะจังหวัด77พี่จำได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ขาดทุนชิบหายเลยอาจารย์พีทบอก ไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดพี่วิทย์เขาถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาแต่ว่าตอนนี้เป็นแค่โครงเรื่องอยู่เขาเกริ่นเรื่องเนื้อเรื่องมาให้ผมฟังแล้วน่าสนใจ
อย่าลืมผมนะอย่าลืมผมนะ
โอ้ยผมแนะนำไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะดิฟยัดแม่งทั้งเรื่องเลยพี่ เดี๋ยวเป็น
ให้เล่นเป็นตัวร้าย
เฮ้ยขอเป็นคนดีไม่ได้หรอทำไมต้องให้ร้ายตลอดเลย
พี่วิทย์ถ้าพี่วิทย์ดูอยู่
หมดยังโอเคหมดแล้วนะ
อย่างไอ้ยังต้องใส่เสื้อชูชีพอีกเหรอเนี่ย
ใช่กลัวกลัวพี่บีมขับรถจากเมื่อกี้แล้วต้องใส่เสื้อชูชีพ
ปลอดภัย ตายแล้วดูสิพี่พาน้องมาเชือดอย่างเงี้ยเขาก็กลายเป็นว่าผมขับแล้วอันตรายสิอันนี้ไม่อันตราย
เขาเป็นนักแข่งไม่รู้เหรอ
<laughs> รู้แต่ว่า
เออ
หัวใจจะวายอยู่
น้องเขาดูผมตั้งแต่ป.3 ขอบคุณมากนะ
ภาษา
อ่า
คะเรื่องอะไรเรื่องเพลงดินกลิ่นดาวไหมช่อง7ป่ะแต่ก่อน
ใช่ใช่นั่นแหละตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือแบบ
เรื่องนั้นถ่ายที่ฝรั่งเศสจำได้
จริงเหรอพี่ไปฝรั่งเศสเลยเหรอ
ไปฝรั่งเศสกัน 3 อาทิตย์
อุ้ย อุ้ยมีกระตุกนะเมื่อกี้
ต้องกระตุกหน่อยใส่เกียร์ครับ
อันนี้เหมือนบีมสรัญยูทัวร์
ใช่ นะผมอยากมากเลยนะแบบที่เมืองนอกไม่ชอบมีแบบ เหมือน Airbnb เป็น Uber Boat อย่างเงี้ยผมก็อยากทำนะแบบเสริมการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ตอนนี้เราอยากทำรายการท่องเที่ยวคิดขึ้นมาแบบอยากจะแบบประมาณแบบเที่ยวไปกับบีมแบบดูวัฒนธรรมไทยแต่โดยเรือผมพาไปวัดไปดูศึกษาประวัติศาสตร์หรือไปสนุกอะโดยเรือทุกอย่าง
อืม
นั่นแหละไอเดียผม
เวลาว่างๆพี่บีมก็ออกมาอย่างเงี้ยเหรอล่องเรือแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยนะ
ใช่มันเป็นการ recharge มันเป็นการ recharge ชีวิตมากๆพี่เพราะว่าเราออกไปอ่ะผมทำงาน แบบผมต้องเล่นเป็นคนอื่นเนาะในเรื่องของบางทีเป็นตัวละครเป็นอะไรเงี้ยผมไปเอาความเครียดมาสะสมแล้วผมก็ต้องอินและเอาให้เป็น
อ่า อ๋อ
วิธีคือบางทีเราอยู่ในกองแม่งนั่งคุยกันสบายๆอยู่เดี๋ยวกูต้องไปโมโหอีกละเดี๋ยวกูต้องไปอารมณ์มันสวิงคุณเข้าใจไหมแล้วมันสุขภาพจิตมันแย่มันเลยมาเงี้ยมาอยู่กับตัวเอง
อ๋อ อ่าใช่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 
recharge ตัวเองฟังเพลงที่ชอบใช้ชีวิตที่มันใช่จบเลยผมต้องการแค่นี้จริงๆแต่คืออยากมีเงิน
อืม
passive income ใช่แต่คือแบบอยากไปเที่ยวอยากใช้ชีวิตอย่างเงี้ยง่ายๆไม่ต้องแบรนด์เนมหรูหราอะไรแต่ขอให้ทุกอย่างแม่งครบวงจรผมคือพอละ
เคยค่ะแต่เป็นเรือ
อืม
อย่างเงี้ยพี่
ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ครับ
การที่จะมีเรือแบบเนี้ยเราจะเอาออกมาล่องแบบเนี้ยมันจะต้องมีใบอนุญาตอะไรเหมือนที่อเมริกาไหมครับ
ใช่แน่นอนฮะมีใบอนุญาตขับขี่ก็คือผมเป็นใบอนุญาตขับขี่เรือชั้นหนึ่งแล้วมีตั้งแต่ชั้น3 2 1ผมสามารถขับเรือใหญ่ไม่เกิน35ฟุตนะครับแล้วก็สามารถออกทะเลได้
อ่า อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทางล่องน้ำลำคลองแม่น้ำสากลอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม
เคยแบบว่าขับคันนี้ไปจนแบบออกทะเลเลยไหมครับ
ใช่ผมไปอ่าวไทยก็คือเราวิ่งออกไปเนี่ยไปเที่ยวอ่าวไทยมาประมาณ5ครั้งแล้วก็ไปกับภรรยาขับเจ็ตสกีไปเกาะสีชังมาแล้ว2ครั้งครับ
จากคอนโดเนี่ยนะ
จากหน้าบ้านเราเนี่ยแหละไปเลยออกตี 4:30ตี 5น้ำมันเรียบฮะยักไปเลย
โอ้ยสุดยอด
แล้วก็แป๊บเดียวทะเลแล้วครับจริงๆวันนี้ก็ไปได้แต่ว่าถ้าน้ำอย่างเงี้ยจะเหนื่อยนิดนึงใช้เวลา2ชั่วโมง
เมฆบังแดดพอดีอะเราเลยมองได้ชัดเจนแล้วก็เป็นแสงที่แบบกำลังลอดผ่านเมฆมาอันนี้สะพานอะไรนะครับ
อันนี้คือสะพานพระราม8ครับ
ออกพระราม8
ฝั่งนี้คือฝั่งพระนครนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นพวกแบงค์ชาติ UN ทั้งหลายไป ไป ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เอามาเชือดเอามาเชือด เข้ามาเข้ามาเข้ามา อีกตั้งแต่ไอ้
ชูชีพส่งชูชีพ
เอามาแกงเอามาแกง แต่คลื่นแรงจริงนะ
แล้วคือขับตามเรือนะตั้งใจนะขับตามเรือด้วยนะ
ไม่ใช่ขับตามเรือเนี่ยช่วยแอปสอบคลื่นแล้ว
จริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะตัดหนี
ไม่จริงอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่จะตัดหนี โอ้ ยพี่เสียวเหมือนนั่งไวกิ้งอ่ะ
อันนี้คือที่เก็บเรือของ
เรือพระราชพิธีของในหลวงครับ
พระราชพิธีของในหลวงอ่า
ราชวงศ์จักรีครับตั้งแต่ร.1เลย
อ๋อ
แล้วก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะฮะเนี่ยฮะขายอะไรลุง มีเงินสดไหม
มีครับมีครับ
นี่น้องไอมีโอเคขอมะพร้าวครับ
ครับ
เอาอะไรจาน อ่ะกระเป๋านี่ ให้น้องไอเลี้ยงเย้
เย่ได้ค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะคะ
เดินหน้านะลุง
50ครับ
ฮะ
ยืดนี่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไปข้างในใช่ไหมซื้อขนมปังไปเลี้ยงปลาไหม
อยู่แถวไหนมีปลา
ข้างหน้า
โปรยอาหารปลา
แค่
ดูท่า เฮ้ยอันนี้เป็นท่าเรือส่วนตัวป่ะครับเนี่ย
ใช่แล้วเวลาผมที่ปาร์ตี้วันเกิดเนี้ยก็30คนก็จะโต๊ะยาวเลย
จริงเหรอ
แล้วค็อกเทลแล้วก็บาร์บีคิว
ตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับขนาดตอนโควิดอ่ะตัดผมอะไรผมก็ใช้ชีวิตอยู่เนี้ยตกปลาตัดผม ออกเรือ
โอ้ดี ฮะ
เขาล็อกดาวน์ไงไม่ให้ไปไหนอ่ะแต่ผมมีแม่น้ำเป็นเพื่อน
ครับ แล้วน้องไอซ์จะมาแจมไหม
น้องไงมา สองคนไปก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บีมมากเลยนะครับที่แบบว่า
ยินดีครับคุณจีโร่
พาไปดูรถเขาเรียกอะไรนะชั้นจอดรถส่วนตัว
เรียกว่าพาพี่มาเที่ยวบ้าน
เหมือนมาเที่ยวบ้าน
แบบในวิถีชีวิตของผมดีกว่า
อ่า
ใช่ว่าแลกเปลี่ยน culture ไงเดี๋ยวคราวหน้าผมไปอเมริกาพี่ก็พาผมไปเที่ยวด้วย
ใช่ใช่ใช่ ได้
อยากไปดูเพราะผมชอบความเร็วไงที่อเมริกามันเป็นโลกของความเร็ว
แนวเท็กซัส ถูกต้องครับ
แม่งคนบ้าๆแบบเราเยอะประเทศไทยอ่ะผมดูเป็นคนประหลาดคนแม่งชอบไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยนอกแถวอเมริกาแบบกูเพียบ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงคือที่นู่นเขาจะแบบวัยรุ่นฝรั่งวัยรุ่นอเมริกาเขาจะแบบว่า
เล่นกันแบบนี้หิวเจ็บจริงเล่นเจอ
เหมือนเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรเป็นตัวของตัวเองแต่อยู่ในความไม่เดือดร้อนของคนอื่นนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนั้นขับรถปลอดภัยคร
ครับบ๊ายบัาย
บ เบนซ์สองสีเพิ่งเคยเห็นนะ กลับมาถึงที่ประจำครับปั๊มน้ำมันบางจาก คือผมชอบแวะมากินไอ้ร้านเนื้อเนี่ยนะ ร้านเนี้ยอร่อยนี่คือเมนูของทางร้านนะครับมากินที่นี่ประจำเลยเอาเลือกเลยเลือกเลยพี่รู้แล้วว่าพี่จะเอาอะไร
ถ้าเป็นข้าวกะเพราเนื้อสับอเมริกานะคะแต่ว่าวันนี้มันวากิวบดแล้วก็เป็น น่องลายบด
งั้นเอาแองกัสก็ได้ค่ะ
แล้วเผ็ดมากเผ็ดน้อยค่ะ
เอาเผ็ดน้อยค่ะ
แองกัสนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่มไข่ดาวหรือเจียวไข่ต้มคะ
ไข่ดาว ไข่ดาว
ไข่ดาว
ขอบคุณค่ะ
ของผมเอาเหมือนเดิมครับกะเพราเนื้อสับ US ไม่ใส่พริกเลยแล้วก็เอาเป็นไข่ดาวครับผมขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
แล้วเป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำเปล่าหรือว่า
เอาเก๊กฮวยค่ะ
นั่นไงเหมือนกันเลยเอาแกงฮวยสอง เป็นไงฮะเจอพี่บีมวันนี้
รู้สึกประทับใจมากๆพี่บีมแบบน่ารักมากๆอุตส่าห์ขับรถพาขับรถด้วยขับเรือด้วยพาไปทริปแล้วแบบตอนนี้เวียนหัวมาก แบบทั้งเวียนหัวทั้งแบบคลื่นกระทบกับน้ำแล้วแบบโอ้โห my god แล้วก็แบบท้องว่างมา
ท้องว่างแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมตั้งแต่เช้า
กินมันข้าวมันไก่เอ้ยข้าวขาหมูมาเมื่อเช้านี้
อ๋อข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู รู้สึกขอบคุณพี่จีโร่มากเลยที่ทำให้มีประสบการณ์ดีๆที่ได้เจอแบบพี่บีมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามาเร็วกว่านี้ก็แบบได้ไปเจอเยอะกว่านี้เนาะ
ใช่ได้ไปเจอเยอะวันนี้เมื่อพฤศจิปีที่แล้วนะมาช้าไปแล้วเป็นไงประสบการณ์ที่เมืองไทย
ค่ะ อุ้ยดีนะแต่ว่าไอ้มาอยู่กรุงเทพไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไปต่างจังหวัดไปภูเก็ตไปพังงาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเพิ่งได้ขึ้นมาแล้วก็นัดเจอพี่จีโร่เลยแล้วแบบพี่จีโร่ก็อุตส่าห์นับวันที่แบบตรงกันให้อะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
การอาหารนะคะ
โอ้โห ขอบคุณครับ มา
First date กับพี่จีโร่ in Thailand ค่ะ
<laughs> first date เลยนะ
First date in Thailand
เฮ้ยเราไม่คิดเหมือนกันว่าจะตามมาเจอกันที่เมืองไทยอีกนะ
จริงตอนแรกอยู่พัทยาแล้วพี่ว่าอ้าวน้องไอซ์อยู่ไหนอยู่ซอยตรงข้ามสรุปมานั่งกินข้าวตรงซอยที่พี่จีโร่พักอยู่พอดีคือแบบบังเอิญมาก
เออ
แล้วก็วันนั้นต่างคนต่างมีธุระก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายด้วยกันเนาะ
ใช่
วันนี้ก็เลยแบบ first date in Thailand ด้วยกันค่ะ
กะเพราเนื้อ
กะเพรากรุบกรุบ
อยู่นี่ไม่ค่อยชิน
กับการมีคนเติมน้ำมันให้
<laughs> รู้สึกบางทีเติมลงไปเติมเองเร็วกว่า
เออใช่
ใช่ไหมบางทีต้องรอคิว
รู้สึกเกรงใจเขาอะหนูอะ รู้สึกมีคนมาทำให้เกรงใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกลิ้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 งช่องพี่จีโร่ชานช่องนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ